จ้าสันตินิวพ่อสวัสดีครับคุณกระท่อมพินแคนนะคะเราพินแคนก็ให้เหรียญให้ number one มานะคะเอ็นนี้ก็สวัสดีค่ะคุณกระท่อมนะคะ ในบุญก็สิจ้ากระท่อมนะพี่สันตินิวสวัสดีค่ะคุณกระท่อมพินแคนนะคะ ก็ดีดพินดีดแคนเพราะมากเลยนะคะทุกท่านนะ เราไปฟังเสียงดนตรีบ้านเขาโอเคเลยนะกระท่อมพินแคนนะคะ น้องพรก็กระท่อมพินแคนสวัสดีจ้ากระท่อมพินแคนกับพี่สมบูรณ์หัวใจกดโกดนะน้องพรกับคุณยายบุญสวัสดีค่ะคุณศักดิ์สวัสดีครับคุณกระท่อมนะคะ กระท่อมพินแคนกับพี่อัมพรเอ็ดนี่ก็หัวใจกดโกดจิตนุสวัสดีค่ะคุณยายบุญนะกระท่อมพินแคนกับลุงศักดิ์หัวใจกดโกดนะ น้องพรก็พี่สมบูรณ์สวัสดีจ้านะคะน้องลูกนอนสวัสดีค่ะย่าอบสวัสดีค่ะคุณลูกนอนนะคะน้องลูกนอนนะคะ ขอบคุณนะคะช่องใหญ่ทักทายโยมนะคะ ช่องใหญ่ช่องดังนะคะ ช่องเป็นแขกจิตตนุชนะน้องลูกนอนก็สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะขอบคุณนะคะน้องลูกนอนนะคะจิตตนุชคุณกระท่อมพินแคนสวัสดีค่ะน้องลูกนอนก็หิ้วหิ้วมานะ น้องลูกนอนก็ห้องใจกอดกอดนะคะ น้องพอไปย่าพรขอตัวก่อนนะคะโอเคกันน้องพรนะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะคะพักผ่อนเลยนะคะเดี๋ยวย่าก็ ลงแล้วนะคะ น้องลูกนอนก็หมวกน่ารักนะคะ ผมปลอมด้วยนะน้องลูกนอนเนี่ย <laughs> ลูกสะใภ้หาให้นะนี่นะ เพื่อนใส่ค่ะโอ้ยใจกันกดเพื่อนใส่ค่ะสู้ๆนะพี่สันเสนิสริค่ะน้องลูกนอนนะคะ ต้องเพียงกับสันสนีนะก็ต้องเพียงกับยายบุญนะคะ เราเพิ่งไปอาบน้ำให้หมวกกับผมมานะคะได้2 วันนี้ค่ะหายแล้วนะหายเหม็นแล้ว หอมนะ อาบน้ำให้หมวกกับผมมานะคะค่อยใส่ก็ค่อย อาบให้เขานะคะเดี๋ยวมันจะ ไม่เป็นทรงประมาณนะคะเราก็กลัวคันหน้าเนาะ เอาเดี๋ยวขอตัวลงนอนน้องแดงรักธรรมชาติจะอบสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะแดงรักธรรมชาตินะคะขอบคุณค่ะที่ทักทายอบเด้อนะคะ เราร้องเพลงอะไรตบท้ายดีนะ เราจะลงนอนแล้วนะน้องแดงอ่ะย่าอบดีครับนะคะ สุริยันจันทราเนาะเพราะเราไม่ต้อง ถนอมเสียงได้เยอะนะคะ ก็ทอมก็แดงนะธรรมชาตินะน้องแดงก็เริ่ม19ค่ะนะคะขอบคุณนะคะน้องแดงนะคะน้องเอนะคะ นี่จะใช่ค่ะคุณแดงนะจะกดโกดนะคะ น้องแดงก็เริ่ม19นะคะ เราจะไฮไลท์นะคะ เราจะร้องเพลงสักหน่อยเนาะ นี่จะได้เพลงอะไรดีเนาะ สุเรียนจันทาง ตัวไกลใจเหงานะคะ ได้กับรูป19นะคะ ขอบคุณนะคะ น้องอสูรก็สวัสดีครับทุกท่านนะคะ สวัสดีครับได้อบทุกท่านมาส่งกำลังใจด้านหลังนะคะ ขอบคุณนะคะน้องอสูรน้อยของยาอบนะคะ น้องอสูรก็ ครับทุกท่านนะคะ เลิฟๆนะทุกท่านนะพี่นี้สวัสดีคุณอสูรนะจะกดกดเพื่อนสักสวัสดีครับ คุณรักธรรมชาตินะคะ แอดมินก็สวัสดีคุณอสูรสวัสดี คุณต้านะคะน้องแดงเนาะแดงธรรมชาติกับคุณอสูรสวัสดีครับคุณเพื่อนสวัสดีครับคุณอสูรนะสับไลบนเขาที่กดกดนะน้องแดงก็ ท็อปสวัสดีครับนะคะ ขอบคุณทุกเรื่องทุกแรง